เอาจริงดิ อ้าวไม่ต้องบอกคิวเลย แป๊บนึงนะไม่รู้มาเห็นกันยัง อ่ะมาแล้วตกลง ไม่ใช่น้าเดชนะน้าเดช
น้า
ใครตั้งเหรอ
ตั้งให้
เอาตั้งเองทำไมตั้งว่าน้าเดชอะ เดชเยอะอิทธิฤทธิ์เยอะ
แก่ครับ
แก่แล้ว
แก่แล้ว
อ๋อเฮ้ยแต่ก็หล่อใช้ได้เลยเฮ้ยไม่แพ้น้าเดชเหมือนกันน้าเดชเป็นไงบ้างครับเอาอธิบายหน่อยว่าทำงานที่ไหน
ก็
ดับเพลิง
ปัจจุบันนี้เป็นเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการเป็นข้าราชการ
เป็นข้าราชการ อยู่ที่ไหนนะ
อยู่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยดาวคะนองครับ
โอ้ปีทำมานานแล้วกี่ปีแล้วครับ
สิบเจ็ดปีเต็มสถานีครับ
สิบเจ็ดปีแล้ว โอ้ไปฝึกยูซ่ามา
ครับผม
เรียบร้อย
ครับรอสอบประเมิน
โอเค
เดือนมิถุนาครับแล้วก็สอบ
เก่งมากนะเมื่อกี้ปีนมีแต่คนบอกว่าหวาดเสียวกลัวร่วงมาไม่กลัวร่วงอย่างเงี้ย
ก็ไม่ครับเราเราดูโครงสร้างอาคารดูเหล็กที่มันสานกันที่ยังยึดติดกันอยู่
ประเมินแล้วใช่ไหม
แล้วก็ใช้วิธีการเหนี่ยวรั้งตัวเอง
อ๋อ
เพราะว่าการทำงานลักษณะ อาคารถล่มลักษณะแบบนี้ครับ ถ้าเราใส่ full body harness ที่ป้องกันการตกครับมันจะเป็นอุปสรรคสำหรับเราเวลาที่เราจะทำงาน
อ๋อมันยากใช่ไหม ถ้าใส่พวกที่เกี่ยวที่อะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องอาศัยแบบ
บางที
freehand เลย
บางทีเราต้องมุดต้องคลานต้องอะไรอย่างเงี้ยครับหรือเกิดเหตุฉุกเฉินเนี้ยเราต้องดีดตัวหรือโดดออกจากโครงสร้างอาคารเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
บางทีมันติด harness
คล่องกว่า แต่ก่อนไม่ได้อาสามาก่อนเหรอเห็นเขาบอก
ไม่ครับ
มาลุยนี่เลยแต่บอกชอบมากเลยชอบปีนป่าย ชอบช่วยคน
ครับ
เมื่อกี้ก็ไม่รู้ผมถ่ายรูปไม่รู้ผมถ่ายอยู่ใช่ไหม
มันเร็ว ไม่ทราบ
ขึ้นไปคิดว่าจะเจอไหมมีโอกาสเออสถานการณ์เป็นไงตอนนี้มันยากไงมันถึงหาคนที่ติดอยู่ยาก
ก็ ก็งานข่าวข่าวที่เราได้รับทราบมาครับพิกัดว่าคาดว่าจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับ
อ่า เราขึ้นไปดู
แล้วก็ครับก็ผู้บังคับบัญชาก็อ่านผังอาคารนะครับแล้วประเมินกัน แล้วก็ตรวจเช็ครายชั้นกันว่าถล่มลงมาแล้วน่าจะอยู่ช่วงไหนช่วงไหนเมื่อเราเริ่มเปิดอาคารได้บางส่วนเราก็จะเริ่ม
อ่า อ่า ต้องเข้าไปดูนะดูโพรงดูอะไรเมื่อกี้ขึ้นไปดูมีโพรงมีอะไรไหม
อ่าโพรงด้านนี้ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีใช่ไหมมันทับหมดเลยนะ
ครับยังเหลือ sector C กับ sector B ที่ยังยึด
สี่ นี่อยู่ตั้งแต่วันแรกเลยไหมครับ
ตั้งแต่วันแรกครับ
อืมโอเค แล้วมีตอนนี้ก็หวังยังมีความหวังไหมเนี่ยต้องมีความหวังนะ
สำหรับนักกู้ภัยของเราครับเรามีความหวังตลอดเวลา
เออดีมากเลยฟังแล้วมีกำลังใจ
จนกว่ารายสุดท้ายจะออกจากที่เกิดเหตุได้
โอ้ครับนะเพราะพวกเรา
ครับ
ขนาดพี่เขายังไม่หมดหวังเราก็ต้องไม่หมดหวังนะช่วยกันดันหลังพี่เขานะ
ครับ
พี่น้าเดช ตอนแรกก็นึกว่าน้าเดชน้าเดชแต่หล่อใช้ได้เลยเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะเออเป็นกำลังใจให้นะทีมงานคนที่เขา ไปเรียกเขาลุงไม่ใช่เขาลุงเขาไม่น้าไม่ไม่เห็นมีคนในนี้เขาเรียกว่าลุง
ครับไม่เป็นไร
น้าเดชเขายังหนุ่มอยู่นะแต่บอกโจทย์เยอะไม่อยากให้เราถ่าย อ่ะอย่ามาเล่นงานอะไรขนาดนี้เขาเป็นฮีโร่ของเรานะ ขอบคุณมากนะครับน้าเดชนะเอาลุยต่อระวังตัวด้วยนะคนก็เป็นห่วงนะ
ครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ขอให้เจอผู้ติดอยู่ผู้รอดชีวิตไวๆด้วย
ครับผม
โอเคขอบคุณนะอ่าเดี๋ยวไปไหนต่อวันนี้
ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอเปิดด้านนี้เสร็จเดี๋ยวจะมุด ช่อง รอแมคโครเปิดตรงนี้เสร็จก็จะมุดลงล่างต่อ
แล้วก็ลุยต่อ โอเคขอบคุณมากนะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะทีมงาน
ครับผม
ดึงดึงไปบ้างแล้วเนี่ยดึงดึงไปบ้างเออ
ครับ ก็จะเป็น safe ช่วยกัน
อย่าปล่อยแก อ๋อช่วยกัน
เวลา
safety นะ
ครับ
คอยตามเขาหน่อยเออเขาไปเร็วเออ
safety officer ดูพื้นที่
โอเคขอบคุณมากอ่ายินดีครับพอดีเจอณเดชน์เลยมาคุยก่อนเดี๋ยวจะ ไม่หาตัวไม่เจออ่าประมาณนี้แหละครับนะให้เห็นว่าณเดชน์เขาอยู่นี่เอาทำเต็มที่มาเขาไม่เขาไม่สิ้นหวังนะ โอเคครับแค่นี้แหละสั้นๆวันนี้เดี๋ยวไปเตรียมงานต่อพอดีเห็นณเดชน์เขาไต่ลงมาเลยเดินมาหาเขาหน่อย ตกลงน้าเดชนะน้าเดชโอเค ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะเฮ้ยเขาบอกใจน้าหล่อมากเว้ย โอ้โห หน้าก็หล่อไม่ใช่ใจหล่อเดียวเออขอบคุณมากนะ โอเคครับ ดีมากนะอ่ะพวกเราช่วยกันนะอยู่ถึงแม้อยู่ห่างไปมีเวลาก็ตั้งใจคิดถึงเผื่อจะช่วยให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้นะทุกอย่างเป็นปาฏิหาริย์ได้เกิดขึ้นได้ โอเคครับขอบคุณนะ